วันนี้ จะไปหาลูกชายครับ บ้านหมอปลา แม่น้องอาร์มบอก ให้มา ตัดกล้วยหลังบ้านไป ให้น้องอาร์มหน่อยไปฝากน้องอาร์มนะ ตัดไปงวดที่แล้ว ได้ ห้าหกห้าหกหวี หมดไปแล้ว น้องอาร์มแจก แจกผู้ป่วยไปหมดแล้ว <laughs> กินไม่ทันนะ เอาของไปให้น้องอาร์มเยอะๆนี่เขาไม่ได้กินคนเดียวนะฮะ เขาจะแจก แจกให้ผู้ป่วยคนนั้นคนนี้บ้างนะ เช่น เมื่อวันนั้นก็เอากล้วยไป สี่ห้าหวี พอมันสุกมันสุกพร้อมกัน แล้วเขาก็ เอาไปแจกให้ กับผู้ป่วย เขารู้ฮะผู้ป่วยคนไหนที่ไม่มีญาติมาค่อยมาหาเนี่ย เขาก็จะเอา ของไปให้กินนะ เหมือนเช่นวันนั้นฮะ แม่เขาซื้อข้าวกล่องไป สามกล่อง พอ วางข้าวกล่องปุ๊บ เขาก็รีบถือข้าวกล่องไป ให้กับผู้ป่วยที่นอนอยู่ในตึกเลย แม่ก็อยากจะรู้ว่าเอ้าถือข้าวกล่องไปไหน แม่เขาก็ไปแอบมองดู เขาก็ยื่นข้าวกล่องให้กับผู้ป่วยที่อยู่ในตึกนะคนหนึ่ง อ๋อเขาแบ่ง อ่ะนี่ครับ เครือนี้ก็เครือใหญ่ ได้หลายเครือ จะตัด พอได้ฮะ ได้หลายเครืออยู่ น้อง ตัดไป ในห้องน้องอาร์มนะ พอสุกแล้วก็เดี๋ยวให้เขาจัดการเองฮะ เขาจะไป แจกให้ใครก็ เดี๋ยวเขาจัดการเองฮะ เนี่ย ได้หลายเครือ เดี๋ยวตัดก่อน อ่า ได้หลายหวีแล้วฮะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบโอ้นับว่าได้เยอะฮะ <laughs> เครือใหญ่ กล้วยน้ำว้า ได้กี่หวีนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดหวี ครึ่ง ครึ่งครึ่งอีกหน่อย กล้วยน้ำว้านะ อร่อย รูปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ มีอยู่เครือเดียว นอกนั้นยังอ่อนอยู่ ตัวนี้แก่แล้วฮะ พอคั่ว สังเกตเลยครับ ถ้าคั่วถ้าคั่วมันหลุดนี่ แปลว่ากล้วย ใช้ได้แก่ มันแก่แล้วแต่รูปไม่ค่อยสวยอะไรก็ พอกินได้ฮะ เป็นงวดที่แล้วก็ขนาดนี้แหละ ที่แล้วหกหกหวี งวดนี้สิบหวีสิบหวีครึ่ง เดี๋ยวต้องล้างก่อนนะ ไม่ล้างเดี๋ยว เขาไม่ให้เอาเข้าห้อง น้องอาร์ม งวดที่แล้วเอาไปเขาก็ถือกล้วยไปล้างก่อนนะ ถึงจะเอาเข้าห้องเขาได้ <laughs> กล้วยเขาว่าทำไมไม่ล้างถือไปล้างเอง กล้วย เดี๋ยวล้างฉีดน้ำ ล้างยางล้างยางออก ว่าต้องล้างยางออก ล้างยาง เดี๋ยววันนี้ ขนมไปด้วยฮะขนมไปเลี้ยงผู้ป่วยด้วยครับ สองร้อยชิ้นครับ ก็มี ของฝากให้กับ ภาษีก็มีฮะภาษีเปียกฮะ สมจิตเนี่ย ก็มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดี ฝากของมาให้ฮะ ให้แม่น้องอาร์มไปซื้อให้เดี๋ยวแม่น้องอาร์มไปซื้ออยู่ฮะ นี่ก็รอแม่น้องอาร์มก่อนนะ รอเสร็จแล้วก็ เอาขนมแพ็คแล้วเดี๋ยวก็ไปฮะวันนี้ ว่าจะไปแต่เมื่อวานครับเมื่อวานไม่ว่างฮะ กล้วย เดี๋ยวนี้พอสุกก็สุกพร้อมกันนะครับ กล้วย <laughs> เครือเดียวกันสุกพร้อมกัน พอสุกแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเขากินไม่ทันนะน้องอาร์มกินไม่ทันเดี๋ยวเขาก็ จะไป เดินแจกเขาเองฮะ เขารู้ฮะเพราะเขาจะรู้ฮะน้องอาร์มว่าป่วยคนนั้นนี้ เป็นยังไงยังไงฮะ ก็เดินไปให้เอง เดินไปแจกเองครับ เหมือนวันนั้นนะ แม่ซื้อของไปตั้งเยอะ พอแม่วางของปุ๊บเขาก็ เรียกเรียกดูของอะ แล้วก็หยิบนู่นหยิบนี่ฮะ เดินไปให้ผู้ป่วยที่อยู่ในตึกครับ เดินไปให้ทางหน้าต่างที่หลังบ้านนะ ให้กับผู้ป่วย แม่เขาว่าน้องอาร์มหยิบของไปไหน แม่เขาไป แอบมองดูอ้าว ก็เห็นเขายื่นของให้กับผู้ป่วยอะ ที่อยู่ในตึกอะ อะไรที่เขากินไม่ทันเขาก็จะแบ่งฮะแบ่งให้กับผู้ป่วยเดี๋ยวกล้วยเดี๋ยวเขาจัดการเองฮะพอมันสุกอะ สุกแล้วเขาก็แจกเพื่อนเองฮะ ล้างยางออกอะ ดูมะเขือมะเขือนี่ ไม่ทันก็ชอบชอบฮะ ชอบเลยฮะ จิตอาสาทุกคนหลายคนอะเดี๋ยวมะเขือก็จะหมดแล้วฮะมะเขือ เขือมันหมดแล้วแหละหมดชุดแล้วแหละ มันไม่ไม่ไม่ค่อยนั่นแล้ว แต่มันก็ยังพอเก็บได้ฮะ มัน หน้าร้อนนะ ขั้วมันจะอันนั้นก็ต้องเด็ดขั้วออกแม่งามก็เด็ดขั้วออกไว้ ก็สวยฮะ พอกินได้ฮะแต่ไม่ได้ขายแล้วครับ เก็บกินได้ฮะ แม่ตัดก็ชอบ จิตอาสาก็ชอบมะเขือ <laughs> เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปครับ มีขนม ไอเลี้ยงผู้ป่วยสองร้อยชิ้นฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านหมอปลาฮะ เดี๋ยว รอแม่น้องอาร์มเนี่ยฮะ แม่น้องอาร์มไป หาซื้อของ ให้กับ ภาษีแล้วก็สมจิตอยู่ครับ ก็มี เอฟ ซี ใจดีฮะ จะซื้อของให้กับสมจิตแล้วก็ภาษี แม่อาร์มไปหาซื้ออยู่ฮะ เป็น คุณพี่คุณพี่อะไรนะ คุณพี่เก๋เก๋กายนะฮะ จะซื้อของให้สมจิต พวกเครื่องสำอางของเขานะ แล้วก็ ของ ของกินของภาษีด้วยฮะ เดี๋ยวเจอกันครับบ้านหมอปลาครับ เดี๋ยววันนี้